สวัสดี บรรยากาศยามเย็น ฟ้าสวยมากเลย ค่อยๆเลื่อน ก็สวยจริงๆ สวยมากเลย โอ้ บรรยากาศ ฟ้าสวย อืม สุดยอดเลย
เหมือนหนังการ์ตูนแชร์ เรื่องอะไรนั้นในข้างคาวเห็นไหม
ไหนข้างข่าว
ก็มันบินเข้าไปเลย
เธอเห็นแล้วเหรอ เนี่ยข้างข่าว เออใช่
ตัวน้อยๆอ่ะ
เออเฉพาะได้กลิ่นข้างขาวอยู่ตรงนั้น คือว่ามันหายไปไหนหมดแล้วมันมันมีมามาได้ยังไงยังงงงอยู่
ลองอยู่ดีบนต้นตาล ฉันได้ยิน
ต้นตะเออมันหายไปหายไปนานแล้ว
นั่นไง
เมื่อวานไปยืนดูเอ้าคือมี ขี่ข้างข่าวคนไหนเฮ้ยข้างข่าวมีจริงๆด้วย
ฉันได้ยินเสียงมันร้องบน
เนี่ย
ต้นตาลเลย
โอ้ย
ตอนที่มันนอนครับ
ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนให้ดู ถ่ายในบริเวณบ้านเนี่ยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ให้กำลังใจด้วยนะคะ ปกติไม่เคยได้ไปไหน อยู่แต่บ้าน ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนให้เนาะ บรรยากาศ บ้านนอกเรา บรรยากาศบ้านนอก คือดีที่สุดเลยบรรยากาศชอบที่สุดเลย เป็นคนบ้านนอกอะไรชอบแบบนี้เนาะ ขอบคุณมากนะคะที่ เอฟ ซี ที่ติดตาม ขอบคุณจริงๆค่ะ บางคนเขาก็ไม่ชอบบรรยากาศแบบเราเนาะ บางคนเขาก็ชอบ นี่แหละ บรรยากาศเหมือนบ้านนอกเรา เดินไปตามทางเนาะ ไปดูทางดิ ทางกับทาง ถนนลูกรังบ้านเราเนาะ ประมาณนี้ค่ะ อันทางนี้ก็ ตะวันตก อันนี้ตะวันออก เอ้ย อันนี้ตะวันตก เอ้ยนู่นตะวันตกนี่ตะวันออกถูกต้องละ เนี่ยบรรยากาศดีมากเลยดูสิ ดูมากเลย ดูดูดู เมื่อเช้าใส่ปุ๋ย นี่ค่ะ โอ้ย สุดยอดของบรรยากาศ ไม่เสียใจเลย ที่เกิดมาเป็นคนบ้านนอก แต่ก่อนนี้หาดูแต่ของคนอื่นเนาะ คราวนี้ของจริง ชอบแบบไหนก็ทำแบบนั้น คือเราชอบแบบนี้เนาะ ธรรมชาติแบบนี้เลยชอบมาก เมื่อก่อนนะเคยไปอยู่ในเมือง ไม่ใช่มาก่อนหรอก เพราะเพิ่งกลับมาอยู่บ้านได้ปีกว่า ต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปหาดู อ่า บรรยากาศอย่างเงี้ย ไปหาหาดูของที่อื่น ของคนอื่น ตอนนี้กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ นี่แหละ ตามที่เราอยากได้เลย ชอบบรรยากาศบ้านนอก อันนั้นสวน ตรงนี้คือสวน ข้างบ้าน อันนั้นคือสวนหลังบ้านค่ะ เนี่ยที่ไปรดต้นไม้เมื่อวานเนาะ กับมาเช้าที่ไปนั่งดู ไปนั่งเล่นตรงนั้น คือตรงนั้นค่ะ โอ้น ตอนนี้ค่ำแล้ว กินข้าวเย็นกันยังเนาะ ได้อะไรกินข้าวกันยังคะ วันนี้แกง แกงส้มมะละกออยู่บ้าน <laughs> กินแค่นี้แหละค่ะ กินแค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้า อากาศ ประมาณนี้เวลานี้ถ้าเกิดอยู่ในเมืองกะ ค่ำแล้วคือ มองไม่เห็นภาพแล้วหมายเออแต่บ้านนอกเราเนี่ยยังเห็นอยู่ นี่ค่ะ อากาศดีมากเลย อากาศดีดี แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่นะคะ